ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Bed Bedwars เอ้ยไม่ใช่ Bedwar เอ้ย Bedwar <laughs> เราอยู่เราอยู่ในแบบ Bedwar นะครับ เคลียร์ที่อันนี้พูดผิดจริงนะไม่ได้ตั้งใจ นี่วันนี้เราก็มากับปาร์ตี้ของเรานะครับ เพื่อนก็จะมี น้องชายของผมแล้วก็ แล้วก็เพื่อนของน้องชายนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้เราจะคว้าที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผมยูฮู
เราไม่ได้พี่งอน หนึ่งร้อยไอรอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เป็นไร มาตอนนี้เราเข้าเกมแล้วครับ เก็บเก็บอันนี้ก่อน
เก็บแหละ
นี่ไง เราไปอันนี้ก่อนเลย ปั๊บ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  อย่างเซียนอย่างเซียนเฮ้ยบล็อกหมด ปั๊บปั๊บปะดิเปล่า อย่างแรกคือเราต้องไปเอาเพชรก่อนนะครับผม เอาชิงความได้เปรียบก่อน ได้ละหนึ่งเพชร
โหลดไม่โหลด เครื่องจะระเบิดตอนไหนเนี่ย
จุบ ได้เพชรมาสองเอเมอรัลมาหนึ่ง เดี๋ยวเราฟาร์มของก่อนก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยบุก เราเน้นฟาร์มของก่อน
คนผิดปุ่มนี่หว่า
โอ้บักไม้เอ้ย
ว่าไงวะ โล่งเลย
เฮ้ยแต่ว่าตัวพี่แม่งต้องล่าว่ะ เราต้องรีบเอาของก่อนไอ้ต้องรีบอัปเกรดก่อน
ไม่แม่ง แม่งฆ่าคนแล้ว
เฮ้ยโหดเกินโป๊ปะเนี่ย ต่อไปตรงกลางก่อนละกัน มามามาตรงกลางเนี่ยมีศัตรู มาดิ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 
โอ้ยเน็ต โอ้ยนี่โอ้โห
มาดิมาดิมาดิ สวยฮะ เฮ้ย
หล่นเฉย
โอ้ยังดีนะอัปเกรดทัน เกือบเสียฟอสละ พี่มาแล้วสวยไปสวย
เฮ้ย
เฮ้ย guardian เกิด guardian เกิด เฮ้ยมีตัวมา
มี
มีตัวมา มีตัวมา มาช่วยลุมช่วยลุม นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ลุมมันลุมมันลุมมัน ตีมันตีมันตีมัน ไหนละ นี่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 มาดีสวย เฮ้ย ใครได้ guardian วะ
น่าจะเรา
โอเค อัปเกรดก่อน นี่ ยิ่งอัปเกรดยิ่งตึงครับผม อัพเกาะเลย ไป เราไปล่าต่อ ตอนนี้เราต้องล่า ต้องทำเกมให้ทีมนะครับ
เตียงเรา
มาอัปเกรดบ้านเลยนะ เดี๋ยวพี่
ไอ้มันหล่นมาแล้วก็หล่นแล้ว
เดี๋ยวพี่ล่า
เย้ทำทรง
สวยสวยสวยโอ้ล่วง โอ้ my god เฮ้ย มันตีแรง เอ้ย มันตีกระเด็นไกลเกิน สวย
มาดีมาดิ
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ตกอีก <laughs> แม่ง ลาก guardian ก่อนเลย เอ้ย
อืม
แรงเกิน
ตายซะ โหแดนเดียวเอง ได้ผลึกน้ำแข็งมาแค่เดียวเอง
คนละบ้านเรา
กำลังกลับกำลังกลับ ไหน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 
ว่าไงเว้ย
อยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อเห็นละ ทำอะไรเฮ้ยโอ้โห เปิดโลเลย
ทำไรทำไร
เฮ้ยมันใหม่แล้วมันใหม่ละ เฮ้ย โอ้โหทันตั้งตัว มาดิ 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 โดนไป เออ เฮ้ย
มามามา
เออกำลังอัพดาบอยู่เลย แต่น่าจะอัพทันหรือเปล่า โอเค อัพทัน สวย นี่คือสูตรนะทุกคน ถ้าเราจะตายเรากดอัพของมาก่อนเลย
ไม่ไปบ้านเหรอ
สำหรับ hammer นะ
มันตก
สวยไบสวย โคตรแม่น
เอส
ถ้าเพชรพออัปเกรดได้เลยนะ
ไม่ไปบ้านเราเหรอ
นี่ไงมันอยู่บ้านเรา มันอยู่บ้านเรา อะไร อะไร อย่ามายุ่งไปปิดปิดปิด เอาบล็อกมาใส่บ้านเราหน่อย แม่งระเบิดบ้านเราเลย ไอ้กิมริปเปอร์มาวะ มาดิ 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 เฮ้ยตีการเดียนหน้าบ้านเลยเหรอ
เขาหลังเขาหลัง
แบบนี้ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ครับแบบนี้
ยิงอยู่
ไปสวยครับสวยสวยไปสวยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สีเหลืองมันมาบ้านเราอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย อะไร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 ตายไปดิห้าวเหรอ จะถล่มบ้านพี่เหรอน้อง ในนี้มีเพชรหก อัพบ้านยังอ่ะโอเคอัพแล้ว
ไม่แล้ว
ไม่แล้วอ่ะ
ไม่แล้วเหรอ โอเค
ถล่มบ้าน
ถล่มบ้านเลยด้วยกัน
เออต้องมาถล่มบ้านมันละมั้ง เฮ้ยนี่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  เฮ้ยมันอยู่มันถล่มมันเข้าไปถล่มบ้านเราแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แม่งเอ้ยแย่ละ ห้ามตายเลยเนี่ยถ้าตายคือจบเลยเรา โดนเกียนโหแม่งถล่มแต่บ้านเราไอ้สีเหลืองสีฟ้าไอ้ไม้ไม้ อะไรเนี่ย บอกว่าอย่าเพิ่งตายอยู่แบบไปก่อนใครเพื่อนเลย
ยังไม่ไหลเกิน
จบกัน เฮ้ยตก โอ้โห เริ่มแล้ว let's go let's go ขุดก่อนเลย
โอ้ my god
โอ้ยค้าง
ไม่ ไหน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 นี่นี่ไม้ไม้สองคนสองคนตรงนี้ไม่มีเกาะด้วยไม่มีเกาะ นี่ไงตายหนึ่ง ไปไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันต่ออย่างรัวเลยนะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วยัง
โอ้ยแม่งติดบล็อก
ตกแล้ว
ไม้กากเกิน อย่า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 จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนน้องจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เฮ้ย โอ้โห มันหนีสุดขอบฟ้าเลยอะ โอเคครับ damage อีกหนึ่ง นี่ไงของเรา full ละไม้พี่กำลังไปช่วยน้องใจเย็นเฮ้ยมีคนลอยมีคนลอยมีคนลอย ลอยเหรอลอยเหรอเฮ้ยลุมลุมมัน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 ลุมพี่ว่ะ
โอ้ตุยเละ
เอื้อตาย โอ้โหเมื่อกี้หนีทีนี้ลุม ไอ้น้องเอ๋ย
ไปตก
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน เอ้าตกอีกแล้ว <laughs> ลืมดูลืมดูทาง ไอ้ <laughs> อะไรเนี่ย
อีเขียนเล่นแล้วอ่ะ
อีขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ
ทำไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เครื่องแม่งแหลกแล้วแม่งแบบ
เครื่องแม่งแหลกแล้วแม่งแบบ
สโลว์อ่ะ
สโลว์อ่ะ
<laughs> โดดลงหน้าผาเฉย เฮ้ยเพื่อนเรามี skeleton ด้วยวะ มาลองนะ เฮ้ยมันมาสามตัวว่ะ
ไม่วะ
ลุยดิถล่มดิกองทัพโซ่ว่ะ มาดิมาดิมาดิโคตรนัวโอ้โหโคตรนัวโคตรนัว
โอ้แหลกจัดแหลกจัด
โอ้แหลกจัดแหลกจัด
โคตรนัวโคตรนัวอย่างนัว
เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ
เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ
เฮ้ยรอดว่ะ
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยหลังมีตัวหนึ่ง ระวังนะ
เนี่ย
นะ
อัพก่อนนี่ไงตรงกลางอ่ะ เอาตรงนี้ดีกว่าวะถล่มบ้านแม่งเลยไหม
ไม่ใช่เพื่อน skeleton มา
เฮ้ยตั้งมาสองตัว
เฮ้ยถล่มบ้านไปเลยปะ
สองตัว
เอาดิ
เอาดิ
มาดิปะ มาดิ มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่นชะจ้ะกันชนะ อ่าตาย เพื่อนไม่มา เพื่อนเพื่อนไม่มาโอ้โหจบละ ถ้าเพื่อนมาได้หมดแล้วเนี่ย ขอแค่ใจสู้มามามานี่แหละนี่แหละมาเฮ้ยแจมแจมแจมเว้ยแจมแม่งเลย มาดิมาดิไปไหน
มาดิ
อย่าหนีอย่าหนีน้องอย่าหนี อย่าหนีน้องอย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีดิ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  อย่าหนีดิ หนีทำไมเรา เกือบตายเกือบตายให้มันกลับบ้านปล่อยมันกลับบ้านไปก่อนถ้าเราไปถล่มบ้านมันเดี๋ยวมันกระทืบ เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนเราล่าอยู่เรียกเพื่อนเราล่าอยู่ตรงนี้ไหม มาดิ
เพื่อนเราตกไปแล้ว
เราตกไปละ
เฮ้ย ไม่นะเพื่อน
บวกมั้ย
บวกไหม
ไปใหญ่ดีกว่า
ตัวใหญ่ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังมันหลอยมันตุ๋ยมันตุ๋ยตัวนี้มันตุ๋ยตัวนี้ตุ๋ยเหรอตุ๋ยเหรอตุ๋ยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยพาลูกเจี๊ยบมาด้วยไหม มาดิให้ทั้งฟาร์มอ่ะให้ทั้งฟาร์มอ่ะ ให้ทั้งฟาร์มไอ้ไม้ตกอีกแล้ว ล่าก่อนล่าก่อนจังหวะนี้ล่าโอ้อัพเกมไม่ทัน เชี่ยโดนหลอย เลย ขอตีหน่อยสิ สวัสดีครับ guardian เฮ้ยแล้ว guardian อยู่นะตีไงล่ะ เฮ้ยมีตัวจะตุ๋ยมีตัวจะตุ๋ยว่ะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ โห เปิดแล้วก็หนีเฉย กลับบ้านเอาเพชรไปเก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ย มันตามว่ะมันตามว่ะไอ้นี่มันอยากจะสู้มันอยากจะสู้ เรื่องมันร้อนนะ
อัพอะไร
อัพอะไรอีดานะ
เออ นั่นแหละสวย สุดยอด
หวานเจี๊ยบ ไม่กาแฟอัพอะไรดี
เก้าเพชรเหรออัพบอลไฟก็ได้มาเพื่อนมา พร้อมสู้แล้วเดี๋ยวเราตามเองเอ้ยเดี๋ยวเราเปิดเอง เฮ้ยแม่งมีตัวที่ได้เกาะเมลด้วยว่ะเอ้ยเกาะไดมอนด์ แม่งมีอาวุธด้วยโอ้ my god เพื่อนระวัง สวยเพื่อนแซลมอนแล้วโอ้โห เพื่อนตายก่อนแซลมอนจะบวกอีกแซลมอนไม่เดินอย่างช้าเลย คือมันได้เกาะแล้วอ่ะ เฮ้ย emerald ข้างขวาแล้วอ่ะ ไม่มีคนต่อเว้ยไม่มีคนต่อไปเอาเลย ถ้าเราต่อไปเอาได้อยู่นะ โอเค ดูสิได้กี่ emerald เอาได้หนึ่ง มันไม่มีคนต่อมาไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือมี ได้บัฟอะไร เฮ้ย critical strike ว่ะ
ชีวิต
ไม่เอาอ่ะเฮ้ยคน
เฮ้ยไหน
เรียกไม่เห็นคน
ไม้มั่วเกิน ไปไหมไป พี่ได้บัฟมาละ เปิดบัฟมาละ คนหายไปไหนหมดเนี่ย ผมมีเกาะเพชรกันแล้ว เป็นไปไม่ได้
เดี๋ยววัน
เดี๋ยววัน
ย้อนอะไรเหรอ ตีไม่เข้าอะดิ
เฮ้ย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มาดิสองตัวสองตัว เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงขอแค่อย่าล่วงโอ้โหตาย ไอ้ไม้
บ้านยุบ้านยุ
เฮ้ยชุดเกาะเมโล อะไรบ้านยุบวะ
ดูดิ
มาดูพี่
บ้านยุบ้านยุ ช่วยด้วยบ้านช่วยด้วย
บ้านยุบเฉย
ไปต่ออะไรไป
ไป
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องมาอยู่ตรงเกาะกลางแล้วเกาะมันถล่ม
โอ้โหตกไอ้เหี้ย
ไอ้ไม้อะไรมึงเนี่ยมึงตกอีกแล้วตกทั้งเกมเลย
เดี๋ยวนี้ไปหน่อยไปหน่อย อีกเคไหวไหวไหว
ไหวไหวไหว
เอ้ยไฟไหม้
เฮีย
เฮีย
สวยไปสวยโอ้โหตรงนี้โคตรเยอะตรงนี้โคตรเยอะ มาดิ มาดิโอ้โห
โหแหลกจัด
โหแรงจัด
วันนี้ก่อน
ตอนนี้ก่อนบิด
โอ้โหตาย แม่งเอ้ยเกินหลายตัวเกิน
ที่ด้าแกง
เคไปมันตึงจัด
เคไปตึงจัด
เอาวะของจริงจังหวะนี้ สายลอยให้สายลอย <laughs> เฮ้ย
โอ้ย
ก่อสุด <laughs> แย่ละ
เฮียแล้ว
แล้ว
ไปมีบล็อกไว้เนี่ย <laughs>
ก็
เรียบร้อยครับผมโอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ